สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะและสสวัสดีทั้งสมาชิกใหม่และก็สมาชิกน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะอ่าสมาชิกเก่านะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ มีเสื้อกันหนาวไหมพรมนะคะ ตัวนี้เป็นงานเข้าใหม่เลย ตัวนี้จะมีสามรุ่นนะคะที่เข้าใหม่นะคะ โอเค ตัวนี้จะเป็นลายริ้วนะคะ สีพื้นแล้วก็เป็นลายมีลวดลายมีลายการ์ตูนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่กันเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกเป็นเสื้อ กันหนาวนะคะสเวตเตอร์นะคะ นี่เลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโชว์ตัวหนึ่งค่ะ อ่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่สี่สิบนะคะ ยืดได้ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกนะคะ งานยืดนะคะ งานป้ายนะคะ งานป้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไล่สีให้ฟังนะคะ โอเค วางได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดเจ็ดสีแปดสีนะคะ ขออภัย อ่ะ เอาวางลงเลยค่ะ เฉดสีจะตามนี้นะคะ ไล่ลงเลย โอเค ค่อยๆนะคะ วาง ค่อยๆวางค่ะ โอเค ไล่เฉดสีจะตามนี้สีเลือดหมูค่ะ ตัวนี้ อ่า สีครีมค่ะ สีเทาค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ ตัวนี้จะส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ราคา ราคา ราคานี้นะคะ ถ้าลูกค้าเอาเยอะลูกค้าเอาเรทห้าสิบตัวถึงร้อยตัวนะคะ เรามีเรทราคาตัดลงให้อีกนะคะ โอเค แล้วก็รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปเป็นรุ่น มิกกี้เมาส์นะคะ อ่ะ ให้ดู รุ่นนี้จะมีสี่สีนะคะ สี่เซตนะคะ นี่นะคะ เซตสี่สีนะคะ ลวดลายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ผ้ายืดเหมือนกัน งานยืดไหมพรมจะเป็นงานยืดทุกตัวเลยนะคะ โอเค ลวดลายก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ งานปักนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ไล่สีนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มอิฐค่ะ สี อ่า สีชมพูอ่อนค่ะ สีดำค่ะ แล้วก็สีเลือดหมูนะคะ ตัวนี้จะเซตนี้จะมีรุ่นนี้จะมีสี่สีนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นลายริ้วนะคะ สเวตเตอร์ลายริ้วนะคะ ตัวนี้จะมี นู่นค่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวให้น้องเอาสีมา ตัวนี้นะคะ งานผ้าสวยนะคะ สวยงานป้ายเหมือนกันนะคะ ตัวนี้งานป้ายเหมือนกันนี่เลย ตัวนี้จะเป็นแถบลายริ้วนะคะ ขาวแล้วก็ตัดสีนะคะ โอเค เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะ อ่ะ ตัวนี้สีขาวเทาค่ะ วางเลยค่ะ ขาวเทา ขาวฟ้าค่ะ สีนี้สวยมาก สีนี้สวยมาก ขาวเขียวก็สวยนะคะ ขาวเขียวก็สวย อ่ะ ค่ะ เลือดหมูค่ะ ต่อไปสีชมพูค่ะ วางวางดีๆหน่อย สีดำโอเค สีดำนะคะ วางสวยๆวางสวยๆหน่อยแล้วก็สีสุดท้ายค่ะ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนี่เลย โอเค ขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้ส่งอยู่ที่ อ่าลืมแจ้งไป อ่ารุ่นที่สองนะคะ อ่าเอาหยิบ มิกกี้เมาส์มา มิกกี้เมาส์หยิบมิกกี้เมาส์นะคะ รุ่นที่สองส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ รุ่นนี้ส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ เอามาตัวเดียวค่ะ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ โอเค รุ่นรุ่นต่อไปรุ่นลายริ้วนะคะ รุ่นลายริ้วส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ โอเค ตัวนี้ราคา ราคาตัวนี้ราคายกเซตนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อ ห้าสิบ ตัวถึงร้อยตัวขึ้นไปเรามีเรทราคาตัดลงให้อีกนะคะ โอเคสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ สนใจสินค้าแต่ยังไม่กล้าสั่งซื้อกับทางร้านนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือว่ามาที่หน้าร้านได้นะคะ หน้าร้านอยู่ที่นิคมบ้านกวดบุรีรัมย์นะคะ น้ำหวานเซ็นเตอร์หรือว่าโบเบอีสานนั่นเองนะคะ สินค้ามีครบนะคะ ครบวงจรตั้งแต่เด็กเนาะ ตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ ยันคนแก่เลยนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเอาเสื้อกันหนาว ไหมพรมนะคะ เข้าใหม่ล่าสุดนะคะสามรุ่นนะคะ มาให้สมาชิกนะคะได้มาเลือกมาชมกันสำหรับสมาชิกนะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์ได้แอดไลน์ได้ที่ บี วาย แอล สองหกหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือว่าเข้ากลุ่มนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็มัน กดลิงก์ด้านด้านล่างคลิปนี้นะคะ มันจะมีลิงก์นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะคะ จะเข้าไปในกลุ่มของทางร้านนะคะ สมาชิกทุกท่านเข้าไปแล้วนะคะ ได้สินค้าราคาส่งแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว สนใจสินค้านะคะ ทักแชทมาได้หรือว่าเฟซนะคะ น้ำหวานเซ็นเตอร์ เพจน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube น้ำหวานเซ็นเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้มีเสื้อไหมพรมสวยๆนะคะ แฟชั่นนะคะ ขายได้ ขายได้ตลอดปีนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านนะคะ เรามียอดสะสมทองนะคะ ทุกๆสิ้นปีนะคะ เราจะแจกโบนัสแจกอของสมนาคุณให้ลูกค้านะคะ ลูกค้า ได้ไปหลายเส้นแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำสำหรับสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าคนละจังหวัดภาคเหนือ ภาคใต้นะคะ ภาคกลางนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน ทักแชทเข้ามาได้ค่ะ ไม่สะดวกโอนยอดทางร้านมีเก็บเงินปลายทางนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอนะคะ เป็นเสื้ออ่าไหมพรมสเวตเตอร์นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อ คลิปต่อไปนะคะ สมาชิกจะได้กดดูแล้วก็เห็น เป็นคนแรกๆนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ